อ่าเราก็วันนี้ก็ขอเต้นแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เราเรียนเสร็จแล้วเรามาเต้นกันอีกรอบนะคะ โอเคไหมคะ อ่าโอเคแล้วนั่งลงค่ะ
เรื่อง My Body นะคะ ก็คือร่างกายของฉันนั่นเองค่ะอ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะอ่าน้องนุยะคะรู้จักไหมคะ
รู้จักอะไรคะครู
เพื่อนหลับอยู่ค่ะ เพื่อนหิวข้าวค่ะ
ตื่นแล้วค่ะ
อ่า อันนี้เป็นรูปรูปอะไรคะ อ่าไหนลองชี้ตาของตัวเองดูค่ะ อ่า ตามีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ่าอ่าตามครูนะคะ ตา ตา ภาษาอังกฤษ eye eye โอเคค่ะ อ่า นี่เป็นรูปภาพอะไรคะ อ่า ไหนหูของตัวเองคะ หูมีกี่ข้างคะ ใครมีข้างเดียวคะ ใครมีข้างเดียวบ้างคะ อาหูมีไว้ทำอะไรคะ อ่าตามครูนะคะ หู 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 ภาษาอังกฤษ ear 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 อ่า ต่อไปเป็นรูปอะไรคะ อ่าไหนจมูกของตัวเองคะ มีสองรูค่ะ อ่าจมูกมีมีไว้ทำอะไรคะ อ่าดมกลิ่นอืมอ๋อของพ่อใช่ไหมคะ อ่าตามครูนะคะ จมูก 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 เอาภาษาอังกฤษ nose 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 อ่ะต่อไปเป็นรูปอะไรคะ อ่ะไหนปากของตัวเองคะ อ่า ปากไว้ทำอะไรคะ ไว้ทาลิปอืม ใช่แล้วค่ะ ไว้พูด อ่า อ่า ตามคุณนะคะ ปาก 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 ภาษาอังกฤษ mouth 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 อ่า ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ อ่า มือ มือมีไว้ทำอะไรคะ ตบเพื่อนได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้ อ่า อ่า ตามคุณนะคะ มือ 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 ภาษาอังกฤษ hand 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 อะไร เป็นภาพอะไรคะ อ่า เท้า เท้ามีไว้ทำอะไรคะ เตะเพื่อน เอาไปเตะบอล อ่า ตามคุณนะคะ เท้า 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 ภาษาอังกฤษ foot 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 ค่ะ เข้าใจไหมคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมีกิจกรรมจะให้เล่นนะคะ อ่า เมื่อกี้ได้เรียนกับคุณครูพี่ตั๊กแล้วเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ร่างกายของฉัน เก่งมากเลย อ่ะ ครูขอถามหน่อยว่าปากเอาไว้ทำอะไรคะ ไว้กินข้าวอย่างเดียวหรอ ไว้พูด อ่ะ เด็กๆก็ได้รู้หน้าที่แล้วก็ได้รู้ร่างกายของเราแล้วเนาะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมจะมาให้เด็กๆเล่นด้วยอยากเล่นไหมคะ ใครอยากเล่น เอามือวางบนตักค่ะ หลังตรง อ่า ไม่หันซ้าย ไม่คุยกับเพื่อน ไม่คุยกับเพื่อนนะคะ คุยกับเพื่อนเวลาเรียนน่ารักไหมคะ ไม่น่ารัก ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาเร็วไว ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาเร็วไว ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัด อะไรครูจะบอกให้ ครูจะบอกให้ ลมพัดให้เด็กๆทุกคน ทุกคน คนยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ ค่ะ โอเคอะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ครูจะบอกให้ ครูจะบอกให้ ให้เด็กๆ เอ่ย ให้เด็กๆอะไรเอ่ย ตั้งแถวสี่แถวค่ะ อ่ะ สี่แถว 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 อ่ะ เร็วเร็วสับปีริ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 น้องดาวมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ โอเค หลังจากนี้ก็ให้เด็กๆนั่งเป็นวงกลมค่ะ จับมือกันเป็นวงกลม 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 นั่งเป็นวงกลมกับกลุ่มตัวเองนะคะ จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลม
อะไรอ่ะสิ่งของตัวเองเจอ
สี่วงนะคะ สี่วงค่ะสี่วงนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะอธิบายกิจกรรมของเรานะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้เรียนได้เรียนแล้วนะคะว่าเท้าทำหน้าที่อะไร ตามีไว้ทำอะไรนะคะ แล้วก็คุณครูมีไม้หนีบมาให้ด้วย แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยดูว่าตาทำอะไรกินข้าวไหม ตากินข้าวไหมคะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาที่อยู่บ้านที่เป็นสามีของยายนะคะ แต่ว่าเป็นตาของเรากินข้าวได้ไหมคะอ่าแล้วอะไรกินข้าวได้อะมือกินข้าวได้ไหมคะ มือจับช้อนเอาเท้ากินข้าวได้ไหมคะ อะไรเอ่ยกินข้าวได้ปากกินข้าวได้ไหมคะอ่าถ้าเด็กๆคิดว่าปากกินข้าวได้เด็กๆก็เอาไม้หนีบนะคะ ไปหนีบตรงไว้ตรงกับปากของในรูปนะคะ เข้าใจไหมคะ โอเค ถ้าอยากเล่นแล้ว อยากเล่นไหมคะ โอเค อยากเล่นแล้วเล่นให้ดีๆนะคะ โยนของได้ไหมคะอ่าโอเคค่ะ เก่งมาก อ่านะคะ ต่อไปจะเป็นการถอดบทเรียนนั่นเองนะคะอ่านักเรียน นักเรียนก็ได้ได้เรียนทุกอ่าอวัยวะในร่างกายแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยากจะถามว่านักเรียนรู้หรือไม่ว่าอวัยวะนั้นอยู่ส่วนใดของร่างกายของเรา รู้ไหมเอ่ย อ่ะถ้างั้นคุณครูจะบอกนะคะว่าอวัยวะไหนแล้วให้นักเรียนชี้นะคะว่าอยู่ส่วนใดของร่างกายของเรา พร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะ อ่ะ ตา ตาทำหน้าที่อะไรคะ ตามีกี่ข้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปหู หูไว้ทำอะไรคะ เด็กๆตั้งใจฟังครูสอนไหมคะ อ่ะ หูมีกี่ข้างคะ ค่ะ ต่อไปคือจมูก จมูกมีรูไหมคะ ต่อไปค่ะ มี มีกี่รูคะ จมูกของเราไว้ทำอะไรคะ จมูกภาษาอังกฤษเรียกว่า เรียกว่า เรียกว่า อ่ะ ต่อไป อะไรที่มีหน้าที่ไว้กินคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า เรียกว่า เรียกว่า อ่ะ ต่อไป มือค่ะ มือ มือ โอ้ มือของทุกคนสวยมากเลย ขาวค่ะ มือไว้ทำอะไรคะ มือภาษาอังกฤษเรียกว่า อ่ะ ขา เอาไว้เดิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า โอเค ต่อไปจะเป็นการเอ่อชี้แบบเร็วๆนะคะ คุณครูจะบอกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกแบบนี้นะคะ อ่ะ พร้อมยังคะ ตา หู จมูก ปาก ตา มือ ขา ตา หู จมูก ปาก ตา มือ nose mouth eye ear hand foot eye nose mouth ear hand โอเคค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ Very good.
せーの、でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。